ให้เห็นความแตกต่างระหว่างชั้นที่เคลือบและไม่ได้เคลือบ ที่เคลือบนะครับก็จะเป็นน้ำยา Montarino เบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ Stone Color Enhancer ใช้ได้กับหินอ่อน หินแกรนิต หินทุกชนิดสามารถใช้ได้นะครับสำหรับหินที่ไม่ใช่สีขาวใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเราต้องการเร่งให้สีมันเข้มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เปิดกระป๋องนะครับ เปิดจุกนะครับ เราก็ใช้แปรงทานะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นแค่น้ำมันทาให้สีเข้มนะครับ แต่จะเข้าไปเติมเต็มพื้นผิวทำให้มีความฉ่ำเงาขึ้นนะครับ และอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ สาม ปีบวกลบเลยนะครับทำให้เราไม่ต้องเคลือบใหม่นะฮะ โอเค เราจะทาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สาม นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดน้ำยาออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จะให้เห็นความแตกต่างระหว่างชั้นที่เคลือบและไม่ได้เคลือบ ครั้งนี้นะครับ เรายังเพิ่งเคลือบเสร็จนะครับ เดี๋ยวสักพักความฉ่ำความเข้มจะลดลงนะฮะ พอมันแห้งปุ๊บมันจะลดลงอีกหน่อย แล้วก็จะหยุดประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ไม่ควรจะโดนน้ำนะครับ